ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ VIBE SQUARE X OISHI CHAKULZA at Central World
โอ้โห
เพราะว่างานนี้นะครับพี่เบียร์ครับ
ครับ
เราจะชวนนะครับวัยรุ่นทุกท่านนะครับ เรียกว่า Gen ซ่านะ
ครับ
วันนี้ครับทุกคนจะมาเป็น gen เดียวกันหมดครับ นั่นก็คือ Gen ซ่าเรียกว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่นะฮะเราจะเป็น
เจนซ่า
gen เดียวกันนะฮะ Gen ซ่านั่นเองนะฮะวันนี้เรามีคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมครับพี่ฮะ
ครับมีครับ
มีนะคอนเซปต์ก็คือ Hip Hop and T-pop เราก็เลยเป็นฮิปฮอป
อ๋อ ฮิปก็เอาสองคำมารวมกัน
เท่นะ
ฮิปป๊อปซ่ามีดี
นะฮะเรียกว่าเข้าคอนเซปต์เลย
และนอกจากนี้ครับทาง OishiChakulza ครับก็มี2รสชาติอย่างที่เราเห็นเลยเป็นสีเนี่ยสีม่วงกับสีเหลืองครับ
สีเหลืองก็คือ Honey Lemon
ถูกต้องครับ
นะฮะใครที่แบบว่าชอบความหอมของมะนาว
ครับ
น้ำผึ้งนี่โดนใจแน่นอน
แน่นอนครับส่วนสีม่วงนี่ก็องุ่นเคียวโฮ
นะฮะ อันนี้หอมผมชอบ
แล้วนอกจากเราเอา OishiChakulza มาให้ทุกท่านได้ดื่มแล้วเนี่ยเรามีเกมสนุกๆให้มาเล่นกันด้วย
ครับ กติกาเป็นไงบ้างครับพี่เบียร์ฮะ
เราเริ่มจากนี่เลยครับเรามี
ครับ
OishiChakulza แล้วเล่นกับความซ่าถูกไหมแล้วก็พรีเซนเตอร์ของ OishiChakulza เนี่ยอย่างที่เห็นรูปมังงะทั้งสองฝั่งนี่คือ
ครับผม
Paper Plane นะครับ
ครับ
เขามีเพลงซึ่งแน่นอนครับเป็นศิลปินชาวล็อก
ถูกต้องเรียกว่าร้องได้ตั้งแต่เด็กอนุบาลทุกเจนทุกวัยเนี่ยพร้อมปล่อยความซ่ากันหมดเลย
ใช่แล้วเขาก็ออกซิงเกิลกับ
ครับ
OishiChakulza เนี่ย
ครับ
แน่นอนมันมีท่อนหนึ่งครับ มันต้องวากเราจะมาแข่งกันวาก
อ๋อ
ขอ10คนครับมาตรงนี้เลยครับแข่งกันวากครับใครวากได้ถูกใจเรารับรางวัลไปเลย กติกาเดี๋ยวเราจะมีเปิด sound เพลงมาให้
ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนครับไม่ต้องวากคนเดียววากรวมกันเลย
พร้อมกัน
พร้อมกัน วากคำว่าซ่า
สุดแรงนะ
จิบก่อนจิบก่อนให้จิบก่อนจิบก่อนจิบก่อน
จิบก่อนจิบก่อน พร้อมพร้อม
มาครับ3 4โอ้ย
ดีต้องอย่างนี้
ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง5คนเลยครับรับไปเลยเสื้อ
ยินดีด้วย คนกลางตัวแทนหมู่บ้านรับไปก่อน
ตัวแทนแต่เดี๋ยวได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ
ได้เติมความซ่า
3 4
รับไปเลยจ้า จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋
สุดเซอร์ไพรส์สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ฮะโอ้โห
นี่เรา บุกมาถึงห้องแต่งตัวเลยนะ
ใช่ครับพี่เบียร์ฮะ
ตอนแรกเราจะ talk session ข้างนอกแต่นี้เราไม่เอาดีกว่าเซอร์ไพรส์
ครับ เรียกว่า Exclusive ให้แฟนๆไง
อ่า
ว่าตอนนี้ครับในมือนิกนะฮะดีดีดาด้าครับพี่มีคำถามจากแฟนๆนะฮะเรียกว่าสุด
ครับ
Exclusive เลยเดี๋ยวจะให้เราทั้งสองเนี่ยจับคำถามขึ้นมาจับเองเลยว่าผู้โชคดีนะครับที่ได้รับการตอบคำถามจากดีดีดาด้าจะเป็นใครเนาะ
อ่า แต่
ได้
ได้เลยค่ะ
ก่อน จับให้แนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ได้เลยครับ
อ๋อได้ค่ะก็สวัสดีค่ะพวกเราดีดาด้าค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราดีดีดา ค่ะหนูดีดีค่ะ
หนูดาด้าค่ะ
สวัสดีครับพวกเรานิกเบียร์ครับอ๋อเป็นแบบ
เย้
girl group ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
<laughs> จากดูโออยากแจมเขาอ่ะมาดีกว่า
จับเลยดีกว่า
จับเลยครับ
หนูเห็นน่ะแต่ไม่เอา
ไม่ปิดตาสิ ก็จะ
เอาคนไปคนไปเสมือนเอาใบเดียวนะทีละใบทีละใบโฟมไม่เอาโฟมไม่เอา
โฟมไม่ต้องเอามาเอา
ค่ะ เออ
จากใครครับจากใครมีชื่อด้วย
ถ้า อ๋อจาก คุณบูมนะคะถ้าไม่ได้เป็นนักร้องอยากเป็นอะไร
อ่าเฮ้ยอันนี้นะ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นนักร้องคุณอยากเป็นอะไรคะ
เป็นหน้าที่พี่เขาหรือเปล่าพี่โชว์
อ่า
professional เหรอค่ะ
professional เหรอ
โชว์เด็กหน่อยค่ะ
ได้อันนี้ยังพูดไม่ค่อยคล่อง
ครับ
ถ้าไม่ได้เป็น
พี่เบียร์ครับไม่ใช่อาขยานนะพี่
ถ้าไม่ได้เป็นนักร้องครับดีดี้กับดาด้า อยากเป็นอะไร
ก็หนูตอนนี้เรียนนิเทศใช่ไหมคะก็น่าจะอยากทำอะไรเกี่ยวกับแบบ
ครับ
backstage วงการแบบเป็น manager AR ประสานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประสานงาน
ดูแลศิลปินอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เบื้องหลัง
แต่เขาบอกว่าเหนื่อยก็กำลังคิดอยู่ว่าเป็นดีไหมแต่ก็
ครับ อ๋อ อันนี้หมายถึงคนที่ดูแลเราบอกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
หมายถึงเหนื่อยที่จะดูแลเราอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้ว
หนูอยากเป็นกราฟิกค่ะหนูชอบแบบพวกทำ graphic design อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้เรียนอยู่หรือว่า
ไม่ได้เรียนค่ะแต่ว่าเคยเรียนไว้แล้วก็ไม่ได้ติดคณะนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ยังอยากใช่ค่ะ
แต่อยากทำ
อ๋อคือใจรักชอบกราฟิกไอที่พ่นกำแพงนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
อ๋อนั่น graphic
ก็ได้
อะไรกราฟ
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
ฟิตี้ค่ะ
กราฟิก
ก็ได้
อ๋อ
กราฟฟิตี้
ค่ะ
ก็ได้ก็คือแบบพวกงานศิลปะออกแบบ
ประดึง ค่ะ
เราต่อเลยอีก
มาครับ
โอเค
คำถาม
คำถามที่สองครับ
ได้ ปิดตาปิดตาโอ้ยโอ้โหอย่างไร
กระจายไปหมดแล้วนะฮะคำถามเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
จากคุณอะไรครับ
ว้าวยาวจังจาก
ชมพู่
ชมพู่ค่ะคุณชมพู่ค่ะ
ชมพู่มาเดี๋ยวพี่อ่านให้โหยาวเลยอะนิ่งอ่านดีกว่า
โอ้โห
<laughs> ยาวจริงเฮ้ยแต่อันนี้เขายาวเพราะว่าเขา
ครับ
ถามเจาะจงเป็นคนๆเลย
อ๋อ
ว้าว
อันนี้ถามดีดี้ก่อนครับถามว่าดาด้า5ขวบ vs ดาด้า
ดิห้าคนหรือเปล่าคะ
ห้าคน
ดิดาด้า5 ขวบกับดาด้าห้าคนจะเลือกอะไรไหมคะอ่าเอ้ยหนูเดาใจกระดาษ
ใช่ครับ เอ้ย
สุดยอดมากเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เออ น่าจะเลือกดาด้าห้าขวบค่ะเพราะว่าแบบดาด้าห้าคนหนูน่าจะไม่ไหวหนูสู้ไม่ไหวหนูไม่มีกำลังพอ
อ๋อ
ใช่ค่ะห้าขวบแบบเตือนอะไรก็ดาด้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนดูแลง่ายกว่าดูแลง่ายกว่าดาด้าห้าคน
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอันนี้ถามดาด้าครับว่าเหมือนกันเลยดีดี้ห้าขวบกับดีดี้ห้าคนเลือกอะไร
ก็น่าจะดีดี้5 ขวบค่ะเพราะว่าแบบอยากจับแต่งตัว
อ๋อ
อยากแบบกอดแน่น
อ่า
อืม
รักเหรอ
ๆแน่นๆเลย
ชอบมากเลยจังหวะเน้นอ่ะ
ก่อนแน่นๆนี่คือล็อก โอเค
ค่ะ
โอเคคำถามข้อที่3 ครับมาฮะ
ที่สามครับ
นั่นเลยครับ
ครับ จับคุณเลยครับ
จากคุณวาซ่านะคะ จะแยกดีดี้ดาด้าออกยังไงค่ะ
อ่า
อ่า
ก็หนูนะคะมีดีดี้นะคะมีไฟนะคะตรงจมูกนะคะแล้วก็ดาด้าไม่มีนะคะส่วนดาด้าจะแบบหวานหวานกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปกติแบบนิสัยหนูสองคนเพื่อนๆก็บอกว่าพอได้รู้จักก็ไม่ค่อยเหมือนกันแบบดีดี้จะ
อืม
ใช่
เป็นคนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนูก็แบบน่ารักสวย
อ่าเอ
อ๋
เออใช่
อันนี้คือ
อ
แต่
พูดเองเลย
อ่า
เพื่ อนเพื่อนพูดสิคะเพื่อนพูดสิคะ
อ๋อเพื่อนพูด
อ่าที่พูดด้วยก็ได้น่ารักสวย
ขอบคุณนะ
อ๋อแต่เขาดูรักกันเลยนะเขาดูรักกันเขาดูรักกัน
โอเคตั้งแต่ล็อกแล้ว
ตั้งแต่ล็อกแล้ว
แต่ว่าเอาจริงๆแบบถ้าดูจากชุดวันนี้ก็ดูแบบ character ต่าง
แบบ character ไม่ค่อยต่างเอ้ยต่างกันใช่ค่ะ
อ๋อต่างกันโอเค
ใช่ใช่
คำถามข้อที่4ครับ
ที่
ก็ได้
มาฮะ
สี่ครับมาครับ
เลย เอาสลุนเลย
มาเดี๋ยวพี่อ่านให้ครับ
นี่ค่ะ
จากคุณหนิงนะครับถามว่าวีรกรรมสุดป่วนตอนเด็กของทั้งสองคนคืออะไรครับ
โอ
อืม้
ยูมีไหม
อ่ะ
ไอมีนะ
ขอคิดแป๊บ
มันต้องมีอยู่แล้วตอนเด็ก
เออหนูมีค่ะก็
เออ
ครับ
เมื่อก่อนหนูสองคนใช่ไหมคะก็จะเล่นเล่นกันแล้วบางครั้งแบบพี่น้องค่ะเล่นเล่นกันก็กลายเป็นทะเลาะกัน
อืม
ก็แบบเอาไม้กวาดมาแบบ
อ๋อ
ฟัน
ฟันดาบ
สู้
ดา
กันใช่ค่ะแต่ว่าจริงจัง
กัน
อ๋อ
มากเลยนะคะแบบ
อ่า
ดีดีทำอย่างนี้ได้ยังไงดีก็แบบไม้กวาด
ใช่
นะ
อ่า
เหมือนกัน
กับหมอนข้างค่ะแบบ
คือเอา ไม้มาตีกันไม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่เอาไม้กวาด
ใช่
โดนตัวใช่ไหมไม่
มาตีกันไม่โดนค่ะเหมือนแบบ
ใช่แบบ
เล่นกัน
กลัว
ฟาด
เล่นกันเล่น
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
กัน
ก็แบบหมอนข้างแบบซูโม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อมีแบบ pillow fight ด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่
ใช่ค่ะ
ค่อยโดนกันเท่าไหร่นะคะแบบเอื้อมไม่ถึง
อ๋อ
อ๋อก็เป็นพฤติกรรมที่น่ารักนะ
น่ารักนะ
เออน่ารักนะ
คือถ้าอย่างพวกเราน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
เออของเราน่าจะมีแบบว่าเลือดออกนะฮะ
โอ้
มาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับผู้โชคดีจะเป็นใครฮะ
ถามสุดท้ายครับ มาลุ้นด้วยว่าคำถามจะเป็นอะไรครับ
อืม
หนูได้แค่โฟม
อ่ะ ไม่เอาโฟม
หนูต้องมองโอเค
ปึ๊บ โอเค
อ่าครับ
อาร์มนะคะ
จากคุณอาร์มครับ
จากคุณอาร์มนะคะจะได้ฟังซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่คะโอ้
อืม อืมดีเลยดีเลยดีเลย
คำถามปิดท้ายที่ดีมากเลยนะคะคุณ
ครับ
เหมือนแบบเตรียมมาเลย
อาร์ม
เออเหมือน
เนี่ย
จริงนิดนึงเมื่อกี้หนู
รู้นะเหมือนรู้
เมื่อกี้เปิดตาหรือเปล่า
แอบ อ่านอย่างนี้
อ๋อ
นะคะก็
ก็
เมื่อไหร่ครับ
ค่ะก็ติดตามดีดีได้ทางช่อง มี Instagram นะคะ DDXDada ค่ะแล้วก็ดู
อืม
อืม
MV พลังได้ทางช่อง YouTube Lit Entertainment ค่ะส่วนแบบมี Challenge ด้วยนะคะใน TikTok นะคะ #พลัง Challenge ค่ะแล้วก็ฟังเพลงพลังในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกหนูสองคนเพิ่งเปิดช่ ช่องแยกมานะคะ DIDIXDADA บน YouTube ค่ะ ก็เพิ่งลงคลิปไปก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ไปกด subscribe กันได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากรอผลงานซิงเกิลใหม่เลยนะคะ
ใช่
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตอนไหน
อ่าก็คอยติดตามดู
เซอร์ไพรส์ ใช่
ใช่
กันนะ
ใช่
ครับ
ครับ
ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ
วันนี้เราก็ยินดีนะกับผู้โชคดีนะครับทั้ง 5 ท่านนะครับ
ครับ
ที่ได้มาฝากคำถามให้กับดีดีดาด้ากันด้วยนะฮะพี่เบียร์ครับดีดีดาด้าครับเดี๋ยวพวกเราไปมันกันต่อดีกว่านะครับกับ VIBE SQUARE X OISHI CHAKULZA ไปครับไปครับไปครับไปฮะ
เย้ ไปครับดีดีโอเคครับ
ทางนี้
ห้องพักหนู
ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ